ถามไม่ถามไม่ถามถามที่ถาม
ถามไปเรื่อยพี่ถามไปเรื่อยถามไปเรื่อย
Where you come from?
นะครับ
เฮ้ยอัด คลิปพี่อัดคลิปด้วยกันอัดคลิปอัดคลิป
Where you come from?
อัดอยู่อัดอยู่
เอ้ยอัดเคียวอัดเคียวดิกล้า
อะไรนะครับ
อัดอยู่อัดอยู่
อัดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
Where you come from?
เราอยู่กับป๊อป
Can you speak
ฮัลโหลฮัลโหล
English?
ตอนนี้ครับเราอยู่ในสถานการณ์คนดงล้อมแล้วครับผม
อะไรครับ ผมเป็นคนไทย
Are you from Thailand?
Yeah.
Yeah!
เฮ้ยเย้
Yeah!
เย้
Yeah! Yeah!
ผมคนไทยครับผมคน ไทย
What do you
Can you speak English?
ยินแดกเลย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกยา
เออไป Google แปลภาษาแป๊บ
ยาเอื้อ
Google แปลภาษา
คน ไทย
Can you speak English? พูดอะไรวะ พูดอะไรวะ
งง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 แดกงงแดก
งงยังงงอยู่
นอน
เฮ้ยพิมพ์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 วะ
ผมคนไทย
คิงชาวสวนนี่หว่าไอ้ที่มันฆ่ากูครั้งที่แล้วนี่หว่า เดี๋ยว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 มีดอยู่ไหนมีด
Hey, I don't understand what are you talking about.
เฮ้ยสปีกูพิมพ์ผมพิมพ์ถูกป่ะ
เฮ้ย
ไม่น่าถูกป่ะ
ฆ่าเลยว่าฆ่าเลยว่าฆ่าเลยว่า
เฮ้ยยัง เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เดี๋ยว
เลี้ยงไว้ก่อน
เดี๋ยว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 
เลี้ยงไว้ก่อนอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีเฮ้ยมึงลงไปเหี้ย
ฆ่าทีหลังฆ่าทีหลัง เฮ้ยเอาเอา
ปิด
เฮ้ย
ตามมา
ได้เหรอ
ตาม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 
ปิด ตามอ้อยขาหัก
ตามตาม
เฮ้ยเชี่ย
ตามตามตามมันตามมัน
เชี่ยเชี่ยกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยมันหยิบไปเคมันหยิบไปเค มันหยิบไปเคมันหยิบไปเค
เฮ้ย มึงก็ กูจะตายแล้ว
ยิงทำมี่ดิพี่
เฮ้ย บอก
โอ
โอ้
ยเฮียจะตาย
้ โอ้
ความยา เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีแล้วมันตกลงไป
แปะตาย
ตายเหรอ
ยังยังยัง โอ้ยต้องเก็บของ
กระสุนนะครับผมขอ
<laughs> ตามติดชีวิตเด็ก
เฮ้ยอย่าให้มันหนีนะถ้ามันวิ่งขึ้นไปยิง
เฮ้ยเฮ้ยสับสับเลยเหรอสับเลย
นี่ครับ
ตู่มันถ้ามันวิ่งขึ้น
สับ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 
กระสุนอยู่นี่ครับนี่กระสุน
ไปยิงตู่
เฮ้ยมึงเอามีดเอามีดสับเอามีดลุมสับเอามีดลุมสับ
เฮ้ยแม่งตอบกระสุนให้เราอ่ะ
เฮ้ยเอามีดสับเลยเอามีดสับเลย
หนึ่ง
ไอ้เฮียใครเอาปืนไปเนี่ย
สอง เฮ้ยเร็วๆ
แม่งหยิบปืนแม่งหยิบ
ไอ้เฮียไม่เอาปืนไปเอาเลยนะ
ของเพื่อนผมครับไม่ใช่ของผมของเพื่อนผมอันนี้ของเพื่อนผม
สับเลยเปล่าสับเลยเปล่า
เพื่อนผมตาย
คลิกขวาคลิกขวานะ
If you don't speak English I will kill you.
คลิกขวา คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม
สามโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
สามเอ้ ย
โจ๊ะโจ๊ะ
เอ้ยกูขอของขอของขอของ
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
โอ้ยเฮีย เฮียเฮียเฮียเอ้ย
ยี่กูขับรถแปลกๆนะ
คลิปแกล้งเด็ก
เหี้ย
เฮ้ยเฮียใครเอาปืนเอ้ยใครเอาปืนนั้นไปอะใครเอาปืนติดเสียงไปเฮีย เอ้ยใครเอาปืนเก็บเสียงไป
โอเคสบายใจแล้ว ปิดคลิปก่อนแล้วบาย
เฮ้ย